แขกจะพูดในอีกอย่างหนึ่งนะคะ พูดเหมือนพรรณิการ์เปียบเลย ความตาย ความสูญเสียทุกชีวิต ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะพรรณิการ์วานิช
ใช่
สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าพรรณิการ์วานิชไม่กระโดดเอาหน้าไปแหกตูดฮุนเซนดม ความสูญเสียที่เกิดขึ้น
อืม
เพราะคนอย่างพรรณิการ์แหกตูดฮุนเซนเอาหน้าตัวเองไปซุกไปเลียตูดฮุนเซน ไปพูดว่า แพทองธารเนี่ย ตกเป็นเหยื่อของฮุนเซน สิ่งที่ฮุนเซนทำอ่ะมันดีมันถูก แพทองธารโง่
ใช่
อ่อน
พูดมาตั้งแต่
ไม่รู้เท่าทันฮุนเซนทั้งที่เรื่องนี้ไม่ต้องวิเคราะห์เลยคุณผู้ชม ถ้าทรัมป์ยกหูโทรศัพท์หาภูมิธรรมได้ทำไมแพทองธารจะยกหูโทรศัพท์หาฮุนเซน
อืม
เพื่อเคลียร์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นไม่ได้
ไม่ได้
สิ่งแรกที่พรรณิการ์ควรจะพูดเมื่อฮุนเซนอ่ะปล่อยคลิปเสียงออกมาก็คือประณามฮุนเซนค่ะ ว่า
อืม
โดยมารยาททางการทูตผู้นำไม่ทำกันแบบนี้ค่ะ นั่นคือสิ่งที่พรรณิการ์วานิชควรจะพูด
อืม
แล้วพรรณิการ์วานิชค่อยมาพูดว่าแม้ดิฉันจะไม่เห็นด้วย กับการกระทำของแพทองธาร แต่สิ่งแรกคุณไม่เคย address เลยว่าการปล่อยคลิปเสียงอันนี้ของฮุนเซนน่ะเป็นสิ่งที่ผิด และ
อืม
มันจะทำให้ความขัดแย้งเรื่องชายแดนกัมพูชาเนี่ยแก้ปัญหาได้ยากขึ้น complicate มากขึ้น ถ้าคนไทยเนี่ยยังไม่ยอมรับว่าสิ่งที่ฮุนเซนทำอ่ะผิด
อืม
from the beginning
ความสูญเสีย ใช่ความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นที่มีคนบาดเจ็บล้มตายต้นเหตุมาจากคุณนะครับพรรณิการ์และพรรคส้มตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องขึ้นมาการที่คุณมาโพสต์แต่ละอย่างการที่คุณออกไปสัมภาษณ์แต่ละอย่างเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างพังไปหมดมันเข้าทางฮุนเซนไปหมดฮุนเซนใช้พวกคุณคุณไม่รู้ตัวอีกเหรอคุณไม่รู้ตัวแล้วทำเป็นเทพธิดา IR นู่นนี่นั่นทั้งที่คุณลากประเทศเข้าไปสู่ความขัดแย้งแล้วเป็นไงล่ะวันดีคืนดีก็อยู่หาทางยูเทิร์นกลับกันไม่ถูกกันหมดเลยเนี่ยพังเพราะคุณนะครับ
แล้ว
สิ่งที่รัฐบาลพยายามทำมาตลอดเนี่ย
พอมายูเทิร์นกลับต้องเจรจาเราจะต้องรักษาชีวิตคน คุณคะถ้าคุณต้องการรักษาชีวิตคนน่ะ
อืม
ประโยคแรกที่คุณควรจะพูดก็คือ ประเทศไทยต้องประณามการกระทำของฮุนเซนกรณีปล่อยคลิปการเจรจาทางโทรศัพท์ระหว่างผู้นำ ซึ่งไม่มีใครพูดประโยคนี้
อืม
มีดิฉันพูด แล้วหลังจากนั้นมีนักวิชาการอีกจำนวนหนึ่งพูด
อืม
สถานการณ์มันถึงค่อยๆคลี่คลาย กลับมาพูดเรื่องคะแนนนิยมของ